ทำนายความฝัน เลขนำโชค ฝันเห็น กระเทยป่วย ฝันเห็นกระเทย ป่วย เป็นโรคร้าย ฝันเห็นกระเทย ฝันเห็นกระเทยป่วยเป็นโรคร้าย แปลว่าอะไร ฝันเห็นกระเทยป่วยเป็นโรคร้าย แปลว่าอะไร ช่วงนี้เนี่ยจะมีคนคิดไม่ดีกับคุณนะ อันเนี้ย เป็นไพ่เตือนว่าตอนเนี้ยคุณน่ะมีอันตราย อันเนี้ยคนโรคจิต อันเนี้ยจะถูกโกง ตาช่างเอียง ตาช่างเอียงเพราะอำนาจมืด อำนาจเงิน คนขี้โกง อีกา สายฟ้าฟาด มาดูกันต่อนะคะ ไพ่บอกให้คุณไปทำบุญน่ะ มีคนคิดถึงคุณในทางไม่ดีด้วยนะ มีคนคิดถึงคุณในทางไม่ดี มีคนที่คิดถึงคุณในทางไม่ดี เนี่ยไพ่ไม่ดีใบเนี้ย ไพ่ใบเนี้ยแปลว่า ให้ระวังโจรขโมย ให้ระวังถูกทำร้ายร่างกาย ให้ระวังโจรขโมย ให้ระวังถูกทำร้ายร่างกาย โอ้โห น่ากลัวมากใบนี้ ให้อันนี้น่ะ 13อ่ะ ความตาย ให้ระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบาย เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบาย ถูกทำร้ายร่างกาย อุบัติเหตุ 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 โรคภัยไข้เจ็บ ท่านจะมีชื่อเสียงและได้เงิน ท่านจะมีชื่อเสียงว่าสวยและรวยมาก ท่านจะมีเสน่ห์เจิดจรัส และมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือหีบสมบัติ ท่านจะมีชื่อเสียงเด่นดัง ดุจแสงสุริยะเทพ ท่านจะมีชื่อเสียงว่าสวยและรวยมาก ท่านจะมีปัญหากับคนอายุมากกว่า แต่ไม่ต้องกลัวไปหรอกใบแรกเนี่ย คุณเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีปู่ฤาษี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องคุ้มครองดวง ให้คุณไปวัดทำบุญ ปล่อยนกปล่อยปลา ให้ไปเที่ยวทะเล ให้ไปเที่ยวทะเล ไปทำบุญ ตอนนี้มีคนไม่ดี จับตาดูคุณอยู่ นี่คือ dangerous ตอนนี้ มีคนคิดไม่ดีกับคุณ มีคนคิดร้ายคุณ มีคนคิดไม่ดีกับคุณ มีคนน่ะนินทาคุณ มีคนน่ะนินทาคุณ ให้ ผู้ชายคนหนึ่งฟัง ให้ระวังคนไม่ดี ไพ่ใบนี้จะเป็นเขาเรียกความไม่ยุติธรรม โจรมิจฉาชีพ อีกาเนี่ยไสยศาสตร์มนต์ดำ สายฟ้าอาถรรพ์ เมฆที่มืดมนเนี่ยดวงตก ความดี แพ้ความชั่วร้าย ช่วงเนี้ยดวงไม่ดีควรจะไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลา ท่านจะต้องระมัดระวังโจร แก๊ง call center ต้องระวังโจร ระวังโจร คนโรคจิต เนี่ยโจรคนโรคจิตได้ ไพ่ใบนี้คือคุณอ่ะจะมีปัญหากับพวกโจรผู้ร้าย ท่านจะต้องดูแลตัวเองให้ดี ทีนี้เอ๋จะมาดูเพิ่มให้นะคะ เพราะว่า ไพ่มันขึ้นโหดร้ายมาก ให้ท่านตั้งใจทำงาน ให้ท่านเนี่ยตั้งใจทำงานนะ ท่านมีเทวดาผู้ชายคุ้มครอง ศัตรูที่คิดร้ายคุณเนี่ยเขาจะพ่ายแพ้ คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรู สำหรับคลิปนี้ เอ๋ให้เป็นเลข 7 7 3 7 3 70 73 73 กับ 70 ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาค่ะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป